สวัสดีค่ะพบกับ channel Paoyingchub วันนี้นะคะจะมาทำ Vlog Billkin PP Krit Central World Summer Edition 2023 นะคะ A Truly Summer Destination นั่นเองนะจ๊ะ เอาสิปังไม่ไหวนะคะ Hashtag คือ BKPP XCTW Summer 2023 นั่นเองนะจ๊ะ แกความรสความปังของ Central World นะคะ คือดีใจมากเลยที่แบบว่าเป็นการกลับมานะคะของ Central World ที่ Vlog Billkin PP นั่นเองนะจ๊ะ Happy Happy มากนะคะ Central World ให้เราได้เยอะได้แยะจริงๆนะคะทุกคนมันมีความสุขนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าแบบ Central World ครั้งก่อนใช่ไหม เขาก็ทำไว้ดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ The Land of Luck and Love ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ กุ้งทำ reaction ไปนะคะ แบบว่าย้อนหลังอะไรเงี้ยก็ไปดูกันได้อะไรเงี้ยโปรโมทตัวเองหนึ่งว่ะ แล้วก็แบบคือมัน 2 ปีแล้วอะทุกคนที่เราได้ดูของ The Land of Luck and Love อะไรเงี้ยใช่ไหมคะอะไรโชคดีแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ยแกแต่อันเนี้ยมากับ Summer นะคะ Summer ที่ทุกคนรอคอยเราก็รอคอยนะคะมากับ Fire Boy แล้วก็แฟนของ Fire Boy นั่นเองนะจ๊ะ ชงไม่ไหวแค่ไม่ไหวนะทุกคนก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะ ก็ไปดูกันนะคะทุกคนโอเคค่ะ เริ่มเหรอคือเขาปล่อยตั้งแต่4 โมงละตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบเอ็ด ดิฉันเพิ่งจะได้ดูแก ขอโทษนะคะทำงานไง โอเคค่ะนับ1 2 3ไป Central World Summer Edition นะคะ Where the Fun Begin นะคะ โอ้ย รถเปิดประทุนนะคะ คนขับนะคะ โดย PP Krit และคนนั่งด้วยบิวกินพุทธิพงศ์ค่ะ เปิดประทุนไปเลยสิคะดูคนขับสีใส่วงใส่แว่น เก๋ก๋าไม่ไหวนะคะ อ้ายดีใจเลย คือแบบว่า เราไม่เห็นแบบพีพีบิวกินนั่งรถด้วยกันมานานเท่าไหร่แล้วค่ะทุกคน คือแบบโลกนี้ไม่มี GPS คือยังไม่มาสักทีนะคะ ตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์ให้กับเราแล้วนะคะ แบบว่าดีใจอะ
นี่วันนี้เราจะไปไหนกัน
เท่ไม่ไหว
Summer Landmark ไงรู้ป่ะที่ไหน
Central World เหรอ
แน่นอน Summer Landmark ใหม่ที่ใครๆก็ต้องมา
เฮ้ย เยี่ยมเลย
แล้วไม่งงเหรอทำไมอยู่ดีเราเปิดประทุน
ก็ summer ไง
<laughs> มันร้อนนะลูก
ป่า ป่า
Summer
แลนด์มาร์ค
แกดูน้องพีพีแต่งตัวสิคะขาสั้นไม่ไหว แกร้อนจริง summer อุ้ยดีงามมากการแต่งตัวใดๆ เลิศนะคะ เออพ่อเราก็ใส่แว่นแล้วนะคะ เลิศไม่ไหวนะ เออ ความร้อนอะแต่ใส่เสื้อสอง layer นะน้องพีนะ แล้วพี่กิ้งก็ใส่แขนยาว summer นะ
และตอนนี้นะเราก็อยู่ที่ Central World นะ Summer Edition Where the Fun Begin
ครับ
มีทั้งแฟชั่น Food Art แล้วก็ Music Entertainment ด้วย
ถูกต้องเลย
เดี๋ยวไปดูกันว่าจริงๆ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
feel แฟนแก เดินแบบติดอีกละนะคะ เขาเดินชิดกันมากเลยค่ะ ห้างใหญ่ๆนะคะ แต่เดินชิดกันสุดๆ
จริงๆ มีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ
ไป
ไปดูกัน
ไป
โอ้โหตายละ
ไหนๆที่วันนี้นะครับพีพี
เดินซ้อนกัน
เนี่ยชวนผมมา create look summer ในวันนี้นะ แล้วก็เขาก็เป็น fashionista ตัวจริงนะแต่วันนี้ผมจะให้พีพีเนี่ยเป็น
อ่า เกินไป
personal stylist ให้ผมซะหน่อยซึ่งร้านแรกที่เราจะเข้าไปดูวันนี้นะ
โอ้
ก็คือนี่เลย
ย
Polo
ทุกทีก็ตู้เสื้อผ้าเดียวกันแล้วหรือเปล่าคะ
Ralph Lauren นะครับผม
ก่อนอื่นบอกเลยว่าจริงๆ แล้วคือมีอะไรพิเศษมากๆ
อะไร
Summer Special ช็อปดีลแรงแห่งปี
ลดเยอะเลยเหรอ
นี่
ลดแบบโอ้สุดๆห้ามพลาด
<laughs>
ห้ามพลาด
ไปดูกันครับ
ไปดูว่ามีอะไรให้พีพีเลือกมั่ง
เลิ
เสื้อยืดอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น
ศ
เสื้อยืดนี่เสื้อยืดอะไร
T-shirt น่ารักน่ารักเป็นแบบลายกระต่ายเป็นพีกระต่ายด้วยไง
เออ
อันนี้ก็เอาไปหนึ่ง
นี่เป็นหนึ่ง
อันนี้ผ้าพันคอเหรอ
ผ้าพันคอเหรอครับเป็นผิว
แล้วยังชุด look summer อย่างเงี้ยเหมาะกับการทำ
น่ารักอ่ะ
activity อะไร
ที่จริงมันก็ได้หมดนะจริงๆเหมือนกันที่เราเล่นสงกรานต์ ชุดนี้ก็เล่นสงกรานต์ได้เดินห้างก็ได้ถ้าใจเรามันได้
แต่ถ้าเล่นสงกรานต์แล้วเดินห้างมันก็เปียกเลย
ถ้าใจเรามันได้มันเดิน
ถ้าใจเรามันได้มันก็เดินได้ทำอะไรก็ได้ เออ
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
ใจสำคัญ แล้ว summer นี้มีแผนไปเที่ยวไหน
summer นี้หรออาจจะต้องทำงาน
พูดแล้วดูเศร้าขึ้นมาเลยนะ
<laughs>
พูดแล้วดูเศร้าขึ้นมาเลยนะ
ก็ทำงานด้วยกันไม่ใช่หรอ <laughs> ยังอ่ะหรือว่าพีพีบิวกิ้นจะมีคอนเสิร์ตสงกรานต์คะทุกคน มันยังไงคะ
งาน
พูดแล้วดูเศร้าขึ้นมาเลยนะ พูดแล้วดูเศร้าขึ้นมาเลยนะ
อ่า
อ่ะเธอไปเลือกมาชุดนึงสิ
เลือกให้เธอใช่ไหม
เลือกให้ตัวเองใส่เลย
อันนี้เธอเลือกให้ตัวเองเหรอเนี่ย
ใช่นี่เลือกให้ตัวเอง
ไม่แต่ในสคริปต์เธอต้องเลือกให้ฉันสิ
หรอ
เธอต้องเขียนลุคให้ฉัน
ก็นี่ไงสลับกันไง
นี่ของฉันเหรอ
นี่ฉันเลือกให้ตัวเองเธอก็เลือกให้ตัวเธอ
ไม่ใช่ เธอต้องเลือกเธอเขียนให้ฉันสิ
แกฉันเขินอ่ะเธอฉันน่ะงงมาก
เนี่ยเครียดให้แล้วนี่ลุคนี้เธอใส่ได้
ต้องลงนี่ของเธอแล้วของฉัน
ของเธอก็ได้
แล้วของเธออะ
ของเธอเธอก็ต้องไปเลือกให้ฉันสิ
ของเธอเธอก็ต้องเลือกเองเธอเป็น personal stylist
อ่ะเลือกอีกชุดก็ได้อ่ะ
เออ
ถ้าฉันเลือกให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าฉันเลือกมาแล้วเธอต้องใส่นี่แค่นั้นเอง
โอ้ย ไม่กล้าให้เลือกเลยทีนี้
ได้ summer เราใส่อะไรก็ได้
อะไรอย่างภูเขากับทะเลที่ชอบที่ไหน
ใส่ฮูดหรอพี่
ถามบ่อยแล้ว แต่สคริปต์เขาให้ถาม
ภูเขาหรือทะเลนะคะ เออ เป็นยังไง
อะไรอย่างภูเขากับทะเลนี่ชอบที่ไหนถามบ่อยแล้วแต่สกิปเขาให้ถาม
<laughs> เลิศ
ก็ทะเลนะ
ทะเลนะก็รู้อยู่แล้วล่ะจริงๆแล้ว
ทะเล แล้วเธออะ
ฮะ
เออ
อะไรตอบที่ฉันชอบไปไหน
ทะเล
ภูเขา
ชอบพีพี
เออถ้า
พ่อเกาะพีพี ชอบภูเขาพ่อชอบเกาะพีพี
ภูเขา
ทะเล
ตามนั้นอ่ะเสร็จ look summer เบาๆสอง look เนี่ยน่ารักไหมเซตนี้
น่ารักอ่ะแล้วชุดลุคที่เธอใส่อยู่เนี่ยเป็นโปโลเหมือนกันเนี่ยไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิเป็นยังไง
ชมใคร
เป็น camping ไง
น่ารักอ่ะ
อืม
summer มาทำได้หลายกิจกรรม camping ก็ได้เดินห้างไปทะเลตกปลาก็ได้ไป camping ก็มีกิจกรรมแบบว่า adventure นิดนึงอ่ะก็แบบสปอร์ต
นี่ตกปลาปะเนี่ย ตกปลาอ่า
active
น่ารัก
เนี่ยอ่ะตกหลุมตกหลุม
<laughs> รุ่มรักแหละ
คือถ้าแขนยาวขนาดนี้ก็ต้องเดินห้างแล้วล่ะ
ไปข้างนอกก็ได้แล้วก็แค่ยกแขนขึ้น
ใช่ไหนยกสิ ดึงขึ้น
<laughs> พี่กินไม่มีมือแล้วนะคะทุกคน ไม่มีมือแล้วนะ
แล้วล่ะ
ไปข้างนอกก็ได้แล้วก็แค่ยกแขน
ไหนยกสิ ดึงขึ้น
ก็ดึง
ว่าไป
หายร้อนละแต่ถ้าเกิดว่าใครร้อนก็มาเดินเซ็นทรัลเวิลด์ได้นะเพราะว่าแอร์เขาเย็นส่วนใครเบื่อความเย็นเขาก็มีโซน
มีแฟนก็ต้องให้แฟนดึงอะเนาะ
Groove Outdoor ให้ไปอยู่เรียกว่าเป็น summer landmark ของจริง
ดีเนาะแก โอ้ยหล่อมาก โอ้โหข่าวไม่ไหวพี่พี
โอ้โหนี่ต้องเรียกได้ว่ามัน summer สุดๆไปเลยเนาะเรื่องแบบ decoration ในแต่ละเทศกาลนี่ต้องยกให้ Central World จริงๆนะครับเพราะว่าเขาแบบแต่งได้จัดแล้วก็สุดทุกๆครั้งเลยนะครับผม summer แบบนี้ในพีพีโพสท่าให้เหมาะกับแลนด์มาร์คให้ดูหน่อยสิ
เอาซิ โยนเออเอ๊ะ
เผลอเผลอเผลอ summer จัดจ้านแบบนี้ใครว่างๆก็มาถ่ายรูปกันนะ
โอ้โห
แล้วเราก็มาถึงร้านดีเซลแล้วนะครับผมสำหรับ Summer Collection นะบอกเลยว่า
อุ้ยเปลี่ยนชุดน่ารักแบบนี้น่ารักมากแบบหลวมๆฮิปฮอปสไตล์นะคะทุกคน
จริงแล้วดีเซลนี่ก็คือทุกคนก็คือเห็นอยู่แล้วล่ะมันฮิตมากๆเป็น item แบบตัวฮิตเลยซึ่งมีที่ Central World แน่นอนครับผมและไปดูกันว่า
ครับ
Summer นี่ดีเซลเขามีอะไรบ้างครับอุ้ยนี่ก็น่ารัก
พูดเก่งมาก
คุณดูมีความ
ต่างกันลิบลับทุกคนเซ็นทรัลเวิลด์2 ปีที่แล้วทุกคนไปดูสิ
แบบ Y2K
นี่น่ารักอ่ะ
เนาะ Y2K
เก่งมากพี่
กำลังเหมาะกับการแต่ง Y2K รับ summer พอดีเลย
มันใส่อะไรได้บ้าง
ไหนเลือกให้หน่อยเลือกสักชิ้นหนึ่งให้หน่อยสิ
ได้เลยเพราะว่า Summer Ever Happening อยู่แล้ว
น่าหอ
แต่จริงๆที่ชอบเป๋านี้มากดูดิเข้ากับชุดนี้พอดีเลย
เออสวย
และที่นี่นะ
ชมน่ารักเออสวยงงปะล่ะแก
แต่จริงๆที่ชอบเป๋านี้มากดู
แค่ถือกระเป๋าเองนะ
ดิเข้ากับชุดนี้พอดีเลย
เออสวย
และที่นี่นะสำคัญนะคือที่นี่เป็น
ชมใคร ไม่ชมกระเป๋าแหละ
ทางดีเซลอันใหม่ล่าสุดเลย
ชมคน
โอ้ก็ว่าใหม่มากเลยสวยมาก
ที่เซ็นทรัล ใช่ โกนี่น่ารักอ่ะ นี่ไงแค่นี้ก็จบแล้วอ่ะพี่ได้ละฉันเลือกให้เธอเธอเลือกให้ฉันนะ
อ่ะฉันได้แล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนี่ได้ละ
น่ารักอ่ะ
ไม่ดูแต่เลือกมาแล้วดูเป็นชุดตัวเองมากกว่า
พี่กินดูหนาวอยู่นะมัน summer ยังไง
แล้วก็ตบด้วยนี่อ่ะที่ชอบเลย มันเข้ากันไหม
<laughs> โดนดุเหรอ
ก็ได้เลย
มันก็ได้มันก็ได้จริงๆมันก็ได้แหละ
เพราะว่าอยากเห็นพีพีแต่งตัวแบบน้อยๆบ้าง
บ้าน
น้อยชิ้นน่ะเหรอ
เสื้อยืดกางเกงวอร์ม
เสื้อมันลายไงอันนี้มันแบบเรียบๆแล้วก็เยอะด้วยกระเป๋าหน่อยแล้วกันนะอ่ะไหนพี่พูดถึงลุคที่ใส่อยู่ตอนนี้หน่อยเป็นยังไง
ลุคที่ใส่วันนี้เหรอ มันก็จะมีความแบบ cargo มีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ Y2K เหมาะกับช่วงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติให้พี่เติมพี่ก็จะเติมอันนี้ ก็เข้าไปก็คือจบเลยวันนี้ก็จะแบบ
โอ้ fashionista สุด
ได้แหละ
สวยเลย
ๆกระเป๋าดีมาก
ของฉันก็ง่ายๆ summer สีสันสดใสนะ ลายทางกางเกงก็เรียบๆชุดนี้ก็นี่แล้วกัน สีเหลือง
ก็ได้นะจริงๆมันก็ไม่ติดหรอกคือมันนี้ได้ไปพี่เอาก่อนไปด้วยเลย
ได้ ไป น่ารัก
<laughs> ก็คือซื้อเลยอย่างเงี้ยหรอพี่ <laughs> น่ารักจริงนะ อุ้ยหน้าเหมือนกันเลยค่ะคิดว่าแบบฝาแฟนเอ้ยฝาแฝด เหมือนกันมากแกผมลิขิตปะ
เราอยู่ที่ร้านอะไรรู้หรือเปล่า
Rip Curl ไง
มันก็จะมีความแบบ beach boy นิดนึงเนาะเห็น Rip Curl ต้องคิดถึงแบบชายหาดแต่บอกเลยว่า
ครับ
Summer Culture สาดน้ำสไตล์สงกรานต์ก็เป็น Rip Curl เหมือนกัน
ใช่เลยพอดีเลย เพราะว่าเตรียมตัวเข้า Summer Culture ต้อนรับสงกรานต์ของทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาเพราะว่าเขามีทั้งดนตรี
Summer Culture
แล้วก็มีทั้ง culture อะไรมากมายที่ทุกคนสามารถ
Color Culture <laughs> ต้องเข้าแล้ว
มาที่นี่แล้วก็มาสนุกมา experience อะไรดีๆ ได้มากมายเลยเนาะในวันสงกรานต์
อ่ะไปเลือกลุคกัน
ไป
ถ้าไปทะเลพี่จะใส่กางเกงตัวเดียวเลย
เสื้อไม่ใส่
ไม่ใส่
สร้อยใส่ไหม
สร้อยได้สร้อยใส่ได้
ข้อเท้าข้อเท้า
ข้อเท้าอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เลือกหมวกก่อนเลือกหมวกก่อน
<laughs> เสื้อไม่ใส่เหรออ่ะเสียงแข็งแล้วหนึ่งนะเออแล้วก็เช็คแล้วหนึ่งว่าใส่อะไรบ้าง
เกงตัวเดียวเลย
เสื้อไม่ใส่
ไม่ใส่
สร้อยใส่ไหม
สร้อยได้สร้อยใส่ได้
ข้อเท้าข้อเท้า
เช็คลุคของพี่พี
ข้อเท้าอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เลือกหมวกก่อนเลือกหมวกก่อน
จบ
เอาเป็นเธอเธอจะเลือกอะไร
แต่ว่าใบนี้เหมาะกับเธอ
ดีดีดีเธอส่งมาดูหน่อยดิ
ได้ได้เดี๋ยวลอง
ไม่เธอลองก่อนสิ
<laughs> อ่า
มันเหมาะกับเธอไม่เหมาะกับฉัน
อันนี้เหมาะกับเธอเดี๋ยวถ้าซื้อให้จะเล่นให้มันดูไหม
ไม่เป็น
<laughs>
Beach Boy Beach Boy พีพีเป็นคนกลัวทะเลน้ำลึกทะเล
เออ
แต่น้ำตื้นก็
น้ำตื้นได้ไหม
กลัวนิดหน่อย
กลัวนิดหน่อยแต่ชอบทะเลแต่ไม่ลง
กลัวทะเลครับเป็นคนแบบ ชอบไปทะเลแต่ไม่ลงชอบไปดูอ่ะให้พี่เลือกตัวนี้
เวลามีเธอด้วย
สวยสวย
แล้วก็อาจจะมีหมวกนี่ของคุณพีพี
อะไรก็สวยสวย
ครับ
คุณบิวกิ้นเหรอคุณบิวกิ้นเพิ่งได้รับโจทย์ตะกี้ขอเวลาแป๊บหนึ่ง คุณบิวกิ้นเอาสีดำแล้วกันแบบเรียบๆไม่มีลายแล้วก็ใส่เสื้อดำด้วยเป็น
อ่ามินิมอลสไตล์
all black อย่างนี้ เราแบบไม่คิดมาก มีคิดอะไรไม่ออกก็ถมดำไปก่อนนี่ เสื้อดำเกงดำ
อ่าก็จะแบบง่าย
แบบ basic basic ผมชอบไปภูเก็ตครับ จริงๆ แล้วพอเราไปอยู่ภูเก็ตมาพักหนึ่งแล้วเราแบบพอคุ้นชินแล้วเราก็รู้สึกว่าไปพักผ่อนแบบง่ายๆมันแบบมันเหมือนเรารู้มุมรู้วิธีการอยู่แล้วอะไร
มันเที่ยวง่ายเนาะ
อ
หาดชอบหาดอะไร
ืม
ป่าตอง
ป่าตอง แหมเอาง่ายเชียว
อ๋อ เยอะมากเลยอะที่นั่นน่ะพี่อยากให้แบบให้ลองไปมากกว่าเพราะว่ามันมีแบบต่างหาดมันก็ต่าง mood กันเลย
มันเป็นความหลังไงความดีๆอ่ะ moment ดีๆอยู่ในนั้นเต็มไปหมด
แค่ออกมาจาก Rip Curl นิดเดียวนะถึงแล้ว Pavement
Pavement อ๋อติดกันเลย
บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็น item ที่เหมาะกับ
ตัวซ้อนกัน
summer มากๆ และที่จริงมีความ street ด้วย สนุกมากๆแบบ
จริง จริงเหมือนเปลี่ยน mood เลยเนาะเข้ามาตรงนี้
เนาะ แล้วห่างกันแค่แบบนิดเดียวเอง
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
น่ารัก
ก็จริงๆพอเข้ามาดูข้างในเนาะ Summer Street ของ Pavement ก็มี item ให้เลือกหลายอย่างนะ ทั้งหมวกกางเกงแว่นตรงแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยแบบดูมันดูสนุกไปหมดเลยนะครับ
เยอะมาก
พูดถึงความ street ความ extreme บ้าง ถ้าอยากให้ลองหน่อยพี่อยากลองอะไรอย่างหนึ่ง
โดดร่ม
โห
โดดร่ม
ลองถ้ามีโอกาสได้ลองลองนะ อยากลองสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน แต่ต้องมีคนอยู่ด้านหลังนะ
ความสูงสุด
โดดคนเดียวไม่ได้นะ ถ้าพี่อยากโดดร่มบันจี้จัมป์อย่างงี้ไง เคยเล่นปะบันจี้จัมป์
ไม่เคยกลัวความสูงครับ
ขึ้น fan meet หนูที่ไอ้ที่มันหมุนหมุนนะ สั้น
แหมกลัวจะเป็นที่จะเป็นพูด ตอนถ่ายไปแล้วก็ก้มลงไปดูปะการัง
ๆ <laughs> เออ
นี่กลัวสัตว์ทะเลไม่ใช่แบบกลัวปลากลัวอะไรอย่างเงี้ย
กลัวปลาแต่ชอบกินปลาดิบ
เอาชนะกันสุด
ชอบมาก Summer Street Look
Summer Street ลูก นึงอ่ะพีพี
ๆเอาชนะด้วยการกินปลาดิบไปเลยนะคะเออเลิศ
อ่ะได้ละ
กินน่ารักมากนะคะ
Street Fighter ค่ะ
โอ้โหดีอ่ะ
อ่ะเสร็จ หมวกอันนี้เสื้อนี้แล้วก็มันก็เหมือนของเจฟมันพอดีใช่ไหมถือกระเป๋าอันนี้น้องใส่กระเป๋าใส่อย่างนี้
น่ารักอะกระเป๋าเหรอ มีตุ๊กตาด้วย
แล้วเราก็เดินถือนี่ไง อ่ะ ได้แล้ว
สุดปัง
ก็คือนี่ไงเสื้อยืดเราก็คุม ตัวนี้
อ่า
อยู่แล้ว
มี layer
เพราะว่าชอบแต่งแบบเรียบๆอันนี้เหรอนี่รองเท้าเธอเหรอ
ใช่ นี่ก็ไปอย่างนี้
เป็นบ้าแล้วเปล่าเนี่ยที่ห้อยตุ๊กตาไปด้วย
ได้
<laughs>
มันจะได้แบบลิงก์กันไง โอเค
นี่ไงเสื้อพีพี
ใช่หมาค่ะ
อ๋อ
โอ้ยน่ารักอ่ะเขาเขียนว่าอะไรอ่ะเสียงจากแก๊งน้องหมาของพีพีนั่นมันของหนู <laughs> น่ารัก
ไปใส่
อะไรแล้ว
อ่ะเสร็จ
ตัวเล็กไปปะ
แก ขี้ชิปเหมือนกันนะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็คือบิลกินอ่ะพูดเสียงแบบว่าแก๊งน้องหมาของพีพีแต่นั่นมันของหนู กูฟินมากมึง
หมา
แค่นี้ก็ดีแล้ว
อ่ะไปใส่
อะไรแล้ว
นั่นมันของหนู
คุยไปไป
อ้าย รักเซ็นทรัลเวิลด์นะคะอุ้ยน่ารักมาก หลงแหละ หาทางออกไม่เจอแหละ มนต์สะกดแหละ แกเอาตุ๊กตาไปเขี่ยเอง ดูสิ เอ็นดู เอาดูดิตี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 เออเออเออแย่งจากมือมาเลยเออจับมือกันมาเลยแก มันเขินอยู่นะ <laughs> มันหมั่นไส้อ่ะมันค่อนข้างหมั่นเคี้ยวนะคะ เออเออเออพอรักกันกลางร้านแล้วนะคะทุกคน คุณตำรวจนะ มันจับคนจีบกันนะคะ ดูสิ ดูสิ ดูสินะคะพอรักกันห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะคะ น่ารักอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง
ในช่วงหน้าร้อน
happy
แบบนี้พีพีมีเทคนิคในการดูแลตัวเอง
ชอบลุคนี้มากหล่อมากไม่ไหวหล่อเกินหล่อเกินไปนะคะแดงน้ำเงิน เลิศ
ไงบ้าง
คือเมืองไทยถ้าพูดถึงเมืองไทยนะ
โอ้โหเลิศว่ะ
ยังไงมันก็ร้อนตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ว่าวิธีดูแลตัวเองคือเรื่องของทาครีมกันแดดมั้ง
โหหล่อมากพี่น้อง
ลดแบบการเกิดฝ้าหรืออะไรต่างๆได้มากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นการ
โหดีงามมาก
ดูแลผิวมากกว่าแล้ว summer นี้อยากทำอะไรอีกบ้าง
จริงๆ summer นี้อยากทำงาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใครที่ติดต่องาน
ดีมาก
<laughs> ติดต่อมาเลยเพราะว่าไม่อยากอยู่เฉยๆกำลังแบบมีไฟในการทำงาน
แล้วด้านหลังนี่คืออะไรเนี่ย
เอ้าอุ้ยตาย ข้างหลัง
อยากกับ blocking ไว้
นั่นสิช่วงซัมเมอร์เนี่ยนอกจากเราจะสนุกด้วยเสื้อผ้าการแต่งตัวแฟชั่นแล้วเนี่ย
ยิงทำตั้งตา
อ่า
ดนตรีก็ทำให้เราสนุกได้เหมือนกัน
นี
ดนต่รีมาทำให้เราเนี่ยสนุกมากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็
แต่ชื่อเพลงยิ้มทั้งน้ำตานะมันจะสนุกเหรอ
ดีงามมาก
อ้าวมันคือแบบ pleasing moment ไง
ไหนยิ้มให้หน่อยยิ้มทั้งน้ำตายิ้มไง
<laughs>
ตอนที่คุณเห็นวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะปล่อยไปแล้ว
น่ารัก
น่าจะปล่อยไปแล้ว
เพลงใหม่ชื่อเพลงว่ายิ้มทั้งน้ำตานะครับผมเป็นเพลงใหม่ของผมเองเป็นหนึ่งเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่ามากใน EP อัลบั้มนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องแรกๆที่ผมอยากจะเล่าเลยแต่ว่าหมายถึงว่าด้วยจังหวะด้วยคอนเทนต์ด้วยอะไรต่างๆ
อัลบั้ม
มันก็เลยค่อย
มันมาลงตรงนี้ใช่ซึ่งเป็นเพลงที่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็รวมถึงทีมงานทุกคนก็เต็มที่กับมันมากๆก็ฝากทุกคนติดตามนะครับเพลงยิ้มทั้งน้ำตา
เพราะมากๆ
YouTube Channel Billkin Entertainment นะครับผมแล้วก็ stream ทุกช่องทางครับ
ครับ
แล้วก็มาดูที่ Central World ก็ได้นะ Central World เขาก็
เลิศ
เปิดตลอดอยู่แล้ว
11 จอนะครับผม11 จอ
สุดปัง
พี่พูดถึงผลงานเพลงนิดนึง
ก็ที่จริงพีเพิ่งปล่อยเพลงลังเลไปครับผมก็อยากให้ทุกคนไปติดตามช่อง BBK Entertainment ครับแล้วก็เอาติดตามซิงเกิลหน้าๆได้ครับผมอีกทีน่าจะเป็นเดือนช่วงประมาณเดือนเมษไม่ก็ June ครับผมรอ
เช่นกันนะเพลงพีก็มาดูได้ที่
อ้าย
Central World เหมือนกัน
ใช่ครับ
มาเดินเล่นแบบสบายๆแอร์เย็นๆด้วยได้บรรยากาศดูกับคนอื่นด้วยนะ
พฤษภามิถุนา
ช่วงก็จบไปแล้วนะค ผมสำหรับซัมเมอร์นี้นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับผมบอกเลยว่า
หล่อมากหล่อเกิน
pop-up แฟชั่นหรือไม่ก็เป็นจุดถ่ายรูปต่างๆเหมือนอย่างตรงนี้เลยเนี่ยอยากให้ทุกคนมาเจอกันจริงๆครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ใช่
พูดเก่งมาก
แล้วนอกจากนั้นเรายังมี part เกี่ยวกับดนตรีเนาะเรายังมี music festival มากมายนะครับ คนที่เป็นสายดนตรีเนาะ Music and Entertainment Community นะ ซึ่งเพราะว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาก็เตรียมตัวเนาะกับซัมเมอร์มาก
มีทั้งนี้เลย Summer Landmark
Summer Landmark นี่ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ที่นี่เลยก็คือเซ็นทรัล
ใช่
Summer Special
Summer Special
คือช็อปดีลแรงช็อปลดเยอะซัมเมอร์ต้องช็อปแน่นอน Summer Ever Happening
Summer Ever Happening ก็คือปังยิ่งกว่าที่เคย เป็นซัมเมอร์ที่ดียิ่งกว่าที่เคยนะ
จุดถ่ายรูปทั่วไป
ใช่
Summer Culture
Summer Culture
ก็จะเป็นการแต่งตัวแฟชั่นอะไรต่างๆ การแต่งตัวให้เหมาะกับแบบการ
ครับ
พูดเก่งมาก
ไปดู Y2K หรือว่าไปดูชุดใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือ Summer Beats นะครับผมก็คืออย่างที่บอกเรื่องของดนตรีเนาะอย่างที่ผมบอกว่าช่วงสงกรานต์เนี้ยทาง Central World เขาก็จะมีดนตรีพิเศษพิเศษให้ทุกคนได้มาสนุก enjoy summer ไปด้วยกันใครว่างๆช่วง summer นี้ก็อยากให้ทุกคนมาเดินเล่นที่ Central World จริงเพราะว่าเขาครบทุกเรื่องของ summer จริงๆครับผมแล้วก็สำหรับทั้งหมดที่เราพาไปดูแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมก็คือ
Central World Summer Edition นะครับ Where the Fun Begin นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ มา joy Summer กับทาง Central World ไปด้วยกันครับ
ครับผมซัมเมอร์นี้มาเดิน Central World นะครับ
เย้ สุดปัง 15 มีนาถึง 15 พฤษภาค่ะทุกคน ความปังไม่ไหวค่ะทุกคนค่ะ เลิศมากเลยนะคะ คือดีใจอ่ะ คือแบบว่ามีลูกเล่นในคลิปด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนชุดประมาณ 3 ชุดได้นะคะสำหรับแต่ละคนเนาะ ก็ดีดีมากนะแล้วก็แบบการได้เห็นแบบหลายมุมมองนะ ตั้งแต่เปิดคลิปมาคือเราเห็นพีพีบิวกินนั่งรถเดียวกันเราก็มีความสุขแล้วทุกคน คือแบบว่าแค่พีพีขับรถให้ดูนะคะ แล้วก็พี่กินนั่งคือน่ารักมากนะคะ แบบ sport summer สุดๆนะคะ ก็เหมือนพามาตะลุยนะคะ การแต่งตัวเหมือนกันนะคะ ก็แบบว่ามา create look ใหม่ๆนะ พาไปแบบดูว่าแบบซัมเมอร์นี้แต่งตัวยังไงบ้างนะคะ กับแบรนด์ต่างๆ ที่เขาเอามาให้ดูนะคะ แล้วก็หยิบมาให้ดูนะคะทุกคนบิวกินพีพีนะคะ พูดเก่งขึ้นมากเลยนะคะ แบบว่าโดยเฉพาะพีพีก็คือ 2 ปีที่แล้วคือแบบพูดน้อยมากนะของเซ็นทรัลเวิลด์นะ แต่อันเนี้ยคือพูดแบบว่าเท่ากินแล้วนะทุกคน คือกินอ่ะพูดเก่งอยู่แล้วนะทุกคนแล้วแบบว่าพอแบบมาเนี้ยคือมันว้าวตรงพีพีตรงที่ว่าแบบ พูดเก่งมากแล้วก็ไหลลื่นสุดๆนะคะ แล้วก็แบบว่ารับส่งมุกได้ดีนะคะ กับกินก็คือเลิศมากนะคะลูกแม่พัฒนาสุดๆนะคะ ทุกคนภูมิใจนะคะ มันมีความภูมิใจ นะแล้วก็ดีงามอ่ะแบบพาเดินช็อปกันต่างๆนะแล้วก็ create look กันคือดีอ่ะแล้วก็ให้เห็นว่าแบบการแต่งตัวเนี่ยมันสามารถแต่งอย่างนี้ก็ได้นะหรือแต่งแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเอามา mix and match กันไปทะเลไปอะไรใดๆนะอะไรอย่างงี้แล้วพี่พีก็บอกว่าแบบอยากโดดร่มนะด้วยนะทุกคน พี่กินก็คือกูความสูงนะ ประมาณนั้นนะทุกคนค่ะก็เราชอบชุดสุดท้ายทุกคนกุ้งชอบชุดสุดท้ายมากที่เป็นแบบชุดหนังทั้งสองคนแบบว่าเหมือน biker ท่านหนึ่งสองท่านที่แบบว่ามีความร็อก แค่ใส่เสื้อก็ดูดีแล้วคือแค่เปลี่ยนเสื้อก็คือเลิศนะดีงามอะทุกคนมันมีความสุขเนาะดูเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะได้ดูความเป็นธรรมชาติของเขาที่พามาเดินเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีความสุข happy ทุกคน happy นะรักเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ไหวนะคะคือแบบว่าพาให้เรามาได้เห็น moment นะคะที่ แฟนเขาทำกัน <laughs> นะทุกคนคือแบบเป็นความธรรมชาติมากที่น้องสองคนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ มีความสุขค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะที่พาพีพีบิวกิ้นนะคะมาเดินเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะแค่เห็นก็ happy แล้วค่ะก็จะไปเดินเซ็นทรัลเวิลด์ตลอดชีวิตจะไม่ไปห้างไหนแล้วแก คือแบบรักเซ็นทรัลเวิลด์ไม่หวาดไม่ไหวตั้งแต่ให้น้องๆนะคะขึ้น โปรเจคเตอร์เขาเรียกว่าอะไรคะจำไม่ได้ค่ะทุกคนโปรเจคเตอร์ทางเซ็นทรัลเวิลด์อะค่ะมีเพลงต่างๆเพลงไหนออกใหม่ก็จะมาอะไรเงี้ยโปรโมทให้ด้วยอะไรเงี้ยนะคะแบบรักเซ็นทรัลเวิลด์ไม่หวาดไม่ไหวนะคะแล้วก็งานเขาดาวเซ็นทรัลเวิลด์ก็จัดให้ใหญ่แบบจุใจสุดๆนะคะก็หวังว่าปีนี้นะคะก็ยังจะเป็นพีพีบิวกิ้นอยู่นะคะคือกลับกรานนะคะก็คุณรักเซ็นทรัลเวิลด์ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลยนะคะ Summer Edition นะคะ 2023 ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะไปสนุกกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะไปจอยนะคะทุกคนแล้วว่าพรุ่งนี้นะคะงานเปปเปอร์มินต์ของน้องพีพีนะคะทุกคนกุ้งก็ได้เป็น1ใน 10 ผู้โชคดีนั่นเองจ้า นี่นะคะชุดของกุ้งนะคะทุกคนนี่นะคะ ลงมาเร็วลงมา ให้ดูให้ดู เอาสิ ตึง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  นี่นะคะชุดเปปเปอร์มินต์นะคะได้เป็น1ใน 10 ผู้โชคดีนะคะทุกคนดีใจมาก ก็ได้ทำแบบว่าพร้อมกับน้องไม้นะคะคุณแฟนช่วยด้วยนะคะก็แบบแกฉันดีใจมากเลยแก เห็นไหม เป็นยาดมท่านหนึ่งนะคะ ก็คือตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแบบก็คือคนทำแบบว่าสวยๆเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ขอทำแบบเล่นใหญ่ละกันอะไรอย่างเงี้ยก็มาในแบบนี้นะคะทุกคนเป็นที่คาดผมใดๆเป็นแบบว่า6สีเนาะอันนี้คือ6สีนะคะของเปปเปอร์มินต์สีขาวนะคะแล้วก็ต่างหูเป็นเปปเปอร์มินต์สีดำนะคะใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ชุดก็คือเป็นเปปเปอร์มินต์สีดำขอดูอีกที Pepper
Dress
Pepper Dress นะคะอ๋อ Peppermint Dress นะคะรบกวนอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะก็เป็นคือปริ้นโลโก้เขามาเลยนะคะทุกคนเอาให้แบบเนียนสุดๆไปเลยนะคะ เป็นยาดมท่านหนึ่งนะคะ หมุน หมุนค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะทุกคนอันนี้ก็คือว่าเป็นของขวัญให้กับพีพีนะคะ แต่พรุ่งนี้ไม่ได้เอาไปนะทุกคนเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยให้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าจะเป็นรกๆของน้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดีใจกับพีพีด้วยนะคะสำหรับเปปเปอร์มินต์ค่ะทุกคนค่ะ แล้วนี่คือกุ้งอะถ่ายพร้อมกับเปปเปอร์มินต์นี้เนาะอันนี้คือเปปเปอร์มินต์จริงเลยนะคะ กุ้งซื้อเปปเปอร์มินต์จริงมาถ่ายพร้อมกับชุดนี้นะคะได้ทั้งสิ้น รักมากไม่ไหว นะคะทุกคนก็อย่าลืมดมยาดมเปปเปอร์มินต์กันนะคะ พรุ่งนี้มีงานของพีพีนะคะ ตอน 5:30 นนะคะ ถึง 6:30 นนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ แล้วก็ไปงานที่สยามสแควร์ได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย